สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิว LD Quest นะฮะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ Quest เนี่ยก็จะเป็นการเล่นกับพวกสายการบินล้วนๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้อยากเล่นสายการบินเนี่ยเราสามารถข้ามตู้ Quest ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเล่นสายการบินเนี่ยตู้ Quest เนี่ยของต้องมีจริงๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง AF ก่อนนะครับ ซึ่ง AF เนี่ยยืนพื้นเลยที่ boost นะครับ เพราะว่า boost เนี่ยทำให้ปาร์ตี้ได้ Max Brave กับ Attack เพิ่ม 5% นะครับ ใส่ 3 อันก็ได้ 15% นะครับ ส่วนอันบนเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะใช้ Attack 108 หรือว่าจะใช้ Max Brave 330 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ command ของตัว Quest เนี่ยจะเป็นการโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ ซึ่ง passive อสูรเนี่ยก็จะเน้นไปที่ passive โอดินนะครับ ที่เพิ่ม damage การโจมตีกายภาพเนี่ย 10% นะครับ แล้วก็ มนต์อสูรลมนะครับ ที่ทำให้เวลาเราโจมตีกลางอากาศเนี่ยเพิ่มHP Attack ตอนกลางอากาศนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันในเกมเลยครับ ซึ่งตัว Quest เนี่ยก็การเล่นไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เราสามารถเล่นตามหน้างานกด skill ตามหน้างานตาม buff ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราก็มาดูกันที่ command ตี Brave ก่อนนะครับ สำหรับ command ตี Brave นะครับ ก็จะโจมตี Brave Attack เนี่ย3ฮิตนะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ เด้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง command ตีเลือดครับ ซึ่ง command ตีเลือดเนี่ยก็จะ ตี Brave เนี่ยทั้งหมด2ฮิตแล้วก็ถึงจะปล่อย Brave ออกนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ 120% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill หนึ่งครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยจะโจมตี Brave ทั้งหมด4ฮิตนะฮะ แล้วก็ damage เนี่ย splash ข้าง 50% นะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ 120% แล้วเราก็จะได้รับ buff ประจำตัวของตัว Quest มา 2 อันนะครับ นั่นก็คือ buff อันนี้นะครับ กับ buff เพิ่ม Attack ขั้น 2 นะครับ 2 อันนี้คือ buff ประจำของ skill 1นะฮะ สำหรับ skill 1เนี่ยใช้ได้ 10 ครั้งมันก็เลยทำให้เราสามารถกด skill 1รัวได้นะครับ เพราะว่า จำนวนการใช้เยอะมาก แต่ว่า skill 2เนี่ยก็ได้แค่ 5 ครั้งเองนะครับ กดผิดนะฮะจะเลือกควายแล้วก็ไปเลือกอมิตาเฉย ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 2กันนะครับ ซึ่ง skill 2เนี่ย จะตี Brave ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave ได้เนี่ย 150% นะครับ ส่วน damage ที่จะโดนเนี่ยคือเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็เด้งหลังจากที่เรา โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้อย่างมากนะครับ สำหรับการกด skill 2เนี่ยจะมีการแทรก turn ขึ้นมาครับ นั่นก็คือหลังจากที่เรากดแล้วเนี่ยเราจะต้องเลือกเพื่อนมานะครับว่าเราจะไปแทรก turn กับตัวไหนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดดู turn ตรงนี้เนี่ยตัวควายจะต่อจากเลมนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากให้ควายแทรก turn มาอยู่หลังอมิตาเนี่ยเราก็เลือกอมิตาเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลือกอมิตาเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวควายเนี่ยแทรก turn มาอยู่หลังอมิตาแล้วนะฮะ จะทำให้ตัวอมิตาเนี่ยได้รับ buff 1 อันนะครับ ก็คือ buff อันนี้นะครับ ซึ่ง buff อันนี้เนี่ย จะทำให้อมิตาสามารถโจมตี monster ตัวไหนก็ได้ จะเป็นการบังคับให้ monster ตัวนั้นลอยกลางอากาศทันทีนะครับ แล้วก็หลังจากที่ลอยกลางอากาศแล้วเนี่ย การโจมตีของควายใน airline เนี่ย จะเป็นการเด้ง Brave ก่อนนะครับ แล้วค่อย ถ้าเกิดเราตี Brave เนี่ยจะเด้ง Brave เฉยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเราตีเลือดเนี่ยตัวควายจะเด้ง Brave ก่อนแล้วค่อยตีเลือดนะฮะ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ จะเด้ง Brave ให้กับทั้งหมดเลย เดี๋ยวต่อมาเรามาดูกันที่ skill EX นะครับ เดี๋ยวต้องเร่งเกรด EX สักนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับ skill EX นะครับ ก็จะตี Brave ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ แล้วก็จบด้วยการตีเลือดเนี่ยทั้งหมด 2 ชุด damage หารครึ่งหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจาก สามารถตีเกิน max Brave ได้ 200% นะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย จะดัน turn monster ทั้งหมดเนี่ยถอยหลัง 1 turn นะฮะ แล้วก็ จะได้รับ buff ประจำท่า EX มาอีก 1 อันนะครับ สำหรับ buff ประจำท่า EX ก็คืออันนี้นะครับ อันบนนี้นะฮะ เดี๋ยวสังเกต ตัว turn มอน A นะฮะ จะโดนดันไปข้างหลัง 1 turn นะครับ หลังจากที่เราใช้ skill EX ไปแล้ว เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill 65 นะครับ ซึ่ง skill 65 เนี่ย ก็จะเพิ่ม Attack ให้กับปาร์ตี้เล็กน้อยนะครับ 3 turn นะฮะ แล้วก็หลังจากที่เรากดแล้วเนี่ย จะเติม skill 2 1 ครั้งนะครับ ข้อควรระวังก็มีอย่างเดียวนะครับ skill 2 เนี่ย สามารถสะสมได้สูงสุดคือ 5 ครั้งนะครับ นี่นะฮะ กด skill 65 ไป 1 ทีนะครับ skill 2 ก็จะเพิ่มมา 1 ครั้งเป็น 5 ครั้ง ซึ่ง limit สูงสุดคือ 5 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราเผลอไปกด skill 65 อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะไม่ขึ้น 6 นะ มันจะค้างอยู่ที่ 5 นะครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงหัวใจหลักก็คือ skill LD นะครับ ซึ่ง skill LD เนี่ยจะตี Brave จบด้วยตีเลือดทั้งหมด 2 ชุดนะครับ เป้าหมายที่เลือกเนี่ยโดน 100% นะครับ ส่วนเป้าหมายข้างเนี่ยโดน 50% นะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้อย่างมากนะครับ การโจมตีของ skill LD เนี่ยสามารถตีเกิน max Brave ได้ทั้งหมด 150% นะฮะ แล้วก็หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย จะแปะ debuff ให้กับ monster ทั้งหมดเลยนะฮะ สำหรับ debuff ที่ได้จาก skill LD ก็คืออันนี้นะครับ debuff BRV ตรงนี้นะครับ ซึ่งการทำงานของ debuff อันนี้เนี่ย เป็นการทำงานที่ ถ้าเกิดเราโจมตี HP Attack กลางอากาศ ได้เยอะเท่าไหร่ หลังจากที่เราโจมตีกลางอากาศเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ Brave กลับคืนมา ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดยิ่งเราทำ HP Attack เยอะเราก็ได้เยอะนะฮะ ถ้าเราทำ HP Attack ได้น้อย Brave ที่เราจะได้กลับคืนมาก็น้อยนะครับ เดี๋ยวดู turn นี้ครับ ซึ่งอมิตาเนี่ยจะ จับบอส A เนี่ยลอยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทั้ง 3 ตัวเนี่ยปล่อย Brave ให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราโจมตีกลางอากาศเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ Brave กลับคืนมาเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ กลางอากาศของควายก็คือแบบสีแดงนี้นะฮะ จะเด้ง Brave ให้กับเพื่อนก่อนนะครับ ได้ Brave กลับคืนมา 29,000 นะครับ นี่คือผลของ debuff skill LD ของ Quais นะฮะ ซึ่งตัว Quais เนี่ย ได้ LD จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับการ rework ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ skill 1 skill 2 ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ debuff จาก skill LD ทำให้เวลาตัว Quais เนี่ยโจมตีกลางอากาศเสร็จแล้วเนี่ย พอลงมาถึงพื้นปุ๊บ ก็จะได้รับ Brave กลับคืนมานะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ LD ของ Quais นะฮะในการเล่นทีมบินนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Quais ไม่มี LD เนี่ย เวลาปล่อย Brave หมดแล้วก็คือทุกคนจะเหลือศูนย์หมดเลยนะฮะ สำหรับการเล่น Keiss ก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่ามันเล่นไม่ยากเลยนะครับ เล่นตามหน้างานได้เลย skill ไหน buff ไหนจะหมดเราก็กด skill นั้นนะครับ แล้วก็ skill 2เวลาเราอยากจะแทรก turn ใคร อยากให้ไปต่อท้าย turn ของใครเนี่ยเราก็สามารถกดและเลือกได้เลยนะครับ นี่คือการเล่น Keiss นะฮะ ส่วนสำหรับทีมบินเนี่ยก็หลักๆเลยก็จะมี Keiss มี Cloud แล้วก็มี Cecil Dark Knight นะครับ ซึ่งทำไมผมถึง จัดให้เป็น 3 ตัวนี้ครับ เพราะว่า 1 Cloud เนี่ยมีอาวุธ burst นะฮะ เราสามารถ ทำ damage กลางอากาศฟรีได้ในโหมด burst 6 turn นะครับ ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น Cecil Dark Knight ซึ่ง Cecil Dark Knight เนี่ย จะมี debuff จาก skill LD คือ เพิ่ม HP damage HP เนี่ยอีก 20% นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดพอเราลอยกลางอากาศแล้วเราได้อีก 20% เนี่ย หลังจากที่เราลงมาที่พื้นแล้วเราก็ได้ Brave กลับคืนมาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเราทำ damage กลางอากาศได้เยอะนั่นเองนะครับ สำหรับ มนต์อสูร ที่เหมาะกับทีมบินก็ไม่มีตัวไหนอื่นเลยนะครับ นอกจากอสูรลมตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นทีมบินเนี่ยยังไงก็ต้องเอาอสูรลมตัวนี้มานะครับ เพราะว่า อสูรลมเนี่ยทำ damage กลางอากาศได้ 25% นะครับ ทั้ง HP damage หรือไม่ก็ Brave damage 2 อันเนี้ยได้หมดเลยนะครับสำหรับอสูรลมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนลอยกลางอากาศจะมี Brave อยู่ประมาณสัก 50,000 ก็จริงนะฮะแต่ว่าพอเรากดโจมตีแล้วเนี่ย damage ที่ได้ก็อยู่ประมาณ 80,000 90,000 เลยนะครับ ซึ่ง 25% เนี่ยเยอะมาก สำหรับการเล่น Keiss ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการเล่นไม่ซับซ้อนนะครับ สำหรับใครที่รักสายการบินเนี่ย Keiss ห้ามพลาดเลยนะครับ ยังไงของมันต้องมีนะฮะ สำหรับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิว Keiss LD ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ